ตื่นเต้นมากเปิดคอร์สสอนตัดต่อ DaVinci Resolve ครั้งแรกในชีวิต ช่วงวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา Minutes Sharing ได้จัดคอร์สเรียน ยกระดับการตัดต่อด้วย DaVinci Resolve รุ่นที่ หนึ่ง ณ ตึกวรรณสอนไปครับ บรรยากาศภายในห้องเรียนเต็มไปด้วยความตั้งใจ และมุ่งมั่นกับเนื้อหาที่จัดเต็มตลอด หก ชั่วโมง มีทั้งภาคทฤษฎีเรียนรู้หลักการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอ และภาคปฏิบัติเรียนรู้การทำสีด้วย template Power Grade พร้อมกับเทคนิคการตัดต่อต่างๆ และลูกเล่นเอฟเฟกต์อีกมากมาย พร้อมกับทีมงานที่คอยตอบทุกคำถาม ที่นอกเหนือจะมีเรียน onsite แล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอบทเรียนออนไลน์ไปให้อีกกว่า ยี่สิบเจ็ด บวก หนึ่ง วิดีโอ ความยาวมากกว่า สาม ชั่วโมงครับ แน่น ๆ เลย และทั้งนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันรุ่นหนึ่งเนี่ย เร็วๆนี้เราจะมีเปิดคลาสเป็นรุ่นที่ สอง สามารถรอฟังประกาศได้เลยครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาเรียน onsite เนี่ย ก็สามารถสมัครเรียนแบบออนไลน์ผ่านวิดีโอคลิปได้ตลอดครับ